สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับผม นี่ก็จะเป็น reaction กับฝั่ง KPOP นะครับผมหลังจากที่เราทำตัวเป็นตัว
ครับ
teaser ไปแล้ว
ใช่
ครับผม
กับศิลปิน SuperM กับที่เราบอกว่าเขาจะมีอ่าเป็น MV เพลงใหม่ปล่อยมากับเพลงที่มีชื่อว่า
อืม
We Do ที่ทำกับร่วมกันกับทาง
ครับผม
Prudential นั่นเองครับสุดท้ายสุดท้ายเขาก็ออกมาแล้วเมื่อวานที่ผ่านมานะ
ครับ อืม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูอ่าเป็น MV ตัวเต็มก่อนว่าเป็นยังไงกันนะครับกับเพลง We Do จากหนุ่มๆ SuperM นะครับอ๋อสักร้านซักรีดร้านเดิม
ใน teaser ตอนเปิด
Laundry
ว่าน้องก็ใส่ AirPods มาด้วยอะมาร์กอะอ๋อ
เออใช่ใช่
อู้
ก็คือเปิดเพลงเข้าร้าน
เฮ้
เออ
อ๋อ
เท่อะ
ไปกันเลย
อยู่ที่ไหนก็เต้นได้
เออแทมิน
นุ้งแทม
อ่ะ ชวนกันเต้นนะจ๊ะ
เพลงสนุกนะ
อืม
โอ
เอ้ยแบ็คยอน
โอ้
้คุณแบ็คหน้าเด็กมาก
ย
โอ้
โอ้หล่อ
โอ้
โอ
โอ้ยคุ้ณ
สุดหล่อสุด
ใครโอ้
ใคร
หล่อ
โอ้
โอ้ไม่หยุดเลย
เหมือนโดน อันเนี้ย combo
เออ
แหมเอวเขาดีจริงๆคนนี้
อ๋อ
ว้า
หนุ่มเต้น
แซ่บ
โอ
โอ้
อาจริงคิดว่าอายุเท่ากันหมดเลยนะเนี่ย
ใช่
ไป
อ๋อถ้าเป็นอย่างนี้
อ๋อ
เอ้ยท่าง่ายเต้นตาม
ออด ออด
เอออยากได้ที่จำ
ได้
เออ
ได้เตอเตอเตอ
เออ
เออ
เออเพลงมันสนุกอะ
สนุกอีดนตรีตอนนี้นี่เริ่มหอนหอนหูแล้วนะ
เออ
โดมิโน
โอ้
ผมใช้ขาเยอะมากเลย
อืม
เดินเปลี่ยน pattern เยอะมากเลย
แนวเพลงเนี้ยต้องเต้นแบบนี้เนาะ
อืม
เน้น step ขาเป็นหลัก
เหมือนเพลงนี้เลยชุดซี่เลเวอร์อะ
นงบังเหรอ
แบบว่าเออ
เออคล้าย
ฟังแล้วนึกถึงเลยอ่ะ
แล้วก็ให้ feel แบบบรูโนมานิดนึง
ๆเออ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 
อืม
We do it
เอ้
ไว้
ไป
ยชอบท่อนนี้
ไปชุด
ลุงแทมชอบเลยท่อนอย่างเงี้ย
ชอบท่า
ตึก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 เขาน่ะ
entertain
เฮ้ย
เนี่ยฮะท่อนฮุก
หัวไหล
อืมนี่ไม่ใช่หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูด
ตูด
<laughs>
น้องมาร์ก
อันนี้
ชุดสวย
น่ารักจัง
ช่วงนี้ช่วงนี้
ชุดสวยมาก
TikTok ก็ฮิตเต้นท่าอย่างนี้นะ
อ่า
อืม
อ่ามาแล้วท่อนที่เราเรียกว่า
ทรราช
ทรราช
ทรราชขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์
เออเจ็บขาเด้อ
เออลูคัส
เออ
เออลูกค้า
เออ
เออ
เด้อ
โอ
อู้ชุดแดง
้
อุ้ยสวยอ่ะข้างหลังอ่ะ
อารมณ์แบบเต้นบนดาดฟ้าเนาะ
เออดาดฟ้าเป็นเทศกาลเออ
เป็น carnival อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ชุดนี้สวยนะ
สวยสวย
ชุดสีแดง
ขาวแดงสวยมากอืมท่านี้นี่มัน
อ่ะเขาเน้นท่านี้เยอะให้แบบจำง่ายๆเต้น
อืม
เออ
ง่ายๆ We do just we do เติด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 
เตอเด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 ี๋ยวหลอนมาก
เติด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 
<laughs> หลอน
เอ อ เอ
โอ้โห
Do it like we do
อเป็น wave เลยเด้อเป็น shock wave เด้อ
เออ โอ้ยสวยเออ
เป็นคลื่นพลัง
เออคือพลังเออ
โอ้โห
เต้นตามง่าย
มันตาม
ฟังแล้วก็
ง่าย
ง่าย
อยากขยับเห็นแล้วก็อยากขยับ
ง่าย
ใช่
ตาม
ใช่
แล้วก็แบบว่าอยู่ที่ใดก็เต้นได้
อืม
อืม
ขนาดอยู่ในร้านซักรีดก็ยังเต้นกันได้เลย
ก็ยังเต้นได้
ใช่
<laughs> สังเกตจากตอนที่น้องมาร์คแบบใส่เป็น AirPods เข้าไปอะไรอย่าง
อ่าฮะ
แล้วว่าเหมือนเปิดเพลงนะอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ย เออแบบดนตรีนั้นมีนั้นคือชีวิต
ใช่
อยู่ที่ไหนก็จังหวะคนลิขิตได้หมดนะครับผมนอกจากตัวเองเต้นแล้วก็ยังชวนน้องแทมที่กำลังนั่งรอ
คนอื่นเต้นด้วย
ที่ซักผ้าอยู่มาชวนมาเต้นด้วยกัน
ผ้าอยู่ เออ รอ ชวนมาเต้นด้วยกัน
อืม
แล้วก็เต้นกันหมดเลยทีนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นหมอแคมเปญที่เขา
ใช่
อ่
อือฮึ
ร่วมกันกับ Prudential พอดีแบบอยู่ที่ใดก็อยากให้ทุกคนแบบหันมาเออออกกำลังกาย
า ออกกำลังกาย
อืม
หันมาใส่ใจสุขภาพของตัวเองทั้งกายแล้วก็ใจอย่างที่บอกไปนะครับผมแล้วก็ตัว
ภาพอืม
เอ็ม วี เองต้องบอกว่าสนุก
อืม
แล้วก็ดูแบบฟังแล้วรู้สึกแบบมัน
อืม
happy อ่ะมันร่าเริงตามอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะว่าด้วยความที่เป็นจังหวะเพลงแบบฟังแจ๊สอะไรอย่างงี้ด้วยก็เลยทำให้ดนตรีอะดูแบบสนุกน่า
อ่า
อือฮึ
เต้นตามอะไรแบบ
เออใช่ใช่
ใช่
นี้
แล้วที่เราบอกว่าฟังแล้วคล้ายๆเพลงชุดซิลเวอร์นะ
เออ
อ่าฮะ
เหมือนของดงบางอู้สมัยก่อนนู้นแหละ
ของดงบังนะถ้า เออถ้าบางคนอาจ
ใช่ใช่
ถ้าใครทันนะ
จะแบบ อ่ะถ้าอ่ะบางคนพูดตรงๆบางคนอาจจะเกิดไม่ทัน <laughs> เออ
เออ ก็เป็นก็เป็นวงรุ่นพี่อ่าร่วม
อ่า
ใช่บางพี่
ค่ายของเขานี่แหละนะครับผมซึ่งเพลงนั้นมันก็แบบนาสไตล์นี่เลย
เป็นสไตล์นี้เหมือน
อืม
ฟังแล้วมันแบบว่าสนุกอ่ะคือมันโยกตามได้อะไรเงี้ยแต่อันนี้มันจะมีความสดใสกว่า
กันอืม อืม ใช
อืม
เพราะว่า เอ็มวี
่
มันจะดูแบบว่าเป็นดูแฟนตาซีเล็กๆอ่ะ
อืม
เดี๋ยวซีแล้วก็มีความอินเตอร์
เอา
มีความ
นิดหน่อย
อินเตอร์
ล้ำๆ
ใช่
ล้ำๆเออล้ำแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่อะไรเนาะ
เออ อืม
อืม
สังเกตจากตอนสุดท้ายแบบโอ้ตอนเต้นมันดัดฟ้า
อ่า
แล้วก็มีแบบคอโอแบบ
สวยสวยมาก
carnival เทศกาลจุดพลุ
เออเป็นพลุเนาะเป็นพลุจุด
ให้ดูยิ่งใหญ่เออ
ยิ่งใหญ่แล้วก็จบที่ท่า shock wave ปึ้ง
ตูม
เป็นคลื่น
เหมือนกับเออขึ้นพลังแบบ
ขึ้นพลัง <laughs> ส่งขึ้นพลังนี้ออกไปให้ทุกคน
คลื่นพลังความสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ได้เต้น
เออ
เออให้ทุกคนได้โยกตามอีกทีหนึ่งซึ่ง
ใช่
อืม
แบบเออดีแล้วก็โดนสังเกตอ่านจากซับไทยที่เป็นแปลก็แบบอืมดีนะ
อืมก็เชิญทุกคนมาสนุกสนานกันมาออกกำลัง
นะฮะ
เออออกกำลังกายใช่ใช่แล้วก็คือทุกคนทั้งเจ็ดคนคือหล่อมาก
กายดูแลสุขภาพกันอืม
หล่อหล่อจังเลย
มาก
หล่อมากหล่อมากแล้วที่สำคัญคือเห็นท่าเต้นเพลงนี้ถ้าเต้นเต้นตามง่าย
ใช
ใช่
ถ้าจากที่เราดูเขาจะเน้นท่าเนี้ยบ่อย
่ หัวแล้วก็ไหล่เนาะเออ
อ่ารู้เลยว่าคิดคิดมาเพื่อที่ให้คนเต้นตามได้แบบ
จึก อ่า
อืม
ง่ายในการขยับร่างกายไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามอะไรอย่างนี้อืม
ใช่คันใจทุกคนไปแกะท่าเต้นเพลงแบบ Tiger Inside ก็ยาก
ยากยาก
ก็ยากใช่
ก็ยากไป หรือว่าเพลงวันก็ยากไปก็เอาเพลง
ก็ยากไป
We Do ดีกว่าโยกตามได้ส่บายๆนะครับ
<laughs> ใช
อืม
ผมแล้วก็สเต็ปขาเยอะ
อืม
เพลงใดที่สเต็ปขาเยอะจำจำไม่ได้เพลงนั้นคือเหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อย
<laughs> แล้วท่านี้คือเปลี่ยนเดินแพทเปลี่ยนบล็อกคือเยอะม
อ่า
ใช
าก จ่ริงๆ คือรู้เลยแบบต้องเหนื่อยอะแต่คือมันด้วยความ feeling มันยังแบบเป็นเพลงสนุกไง
อืม
อืม
เวลาเต้นมันอาจจะแบบอ่ะ energy มันก็เหลือ
อ่ะมันก็ต้องขยับเยอะสนุกสนุกอือ
ใช่
เออสนุกกันไปนะครับผมแล้วก็นั่นแหละคือตัวที่เป็นอ่า
ฮึ
เอ็ม วี เพลง We Do นั่นเองครับผมส่วนนอกเหนือจากนี้ทางของ
อืม
Prudential ก็ยังแบบอ่ามอบเขาเรียกว่าอะไรความพิเศษให้กับแฟนๆ
ใช่
ครับ
โดยเขาได้การทำการ Launch เอ็ม วี นะครับบนหน้าจอยักษ์ณ
อืม
อืม
อื
ห้าง เอ็ม บี เค
มโอ้โ
โอ้กลาง
เลย
ห
เออใช่เมื่อวันที่
กรุง
เก้า เมษายนที่ผ่านมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาบ้านเราเนี่ยนะครับผม
ก็คือตอนเอ็ม วี ออกนั่นเอง
ใช่นะครับผมเพื่อเป็นการตอบแทนให้กับแฟนๆทุกคนเป็นการเซอร์ไพรส์
ครับผมอืม
เพราะว่าแฟนๆทุกคนคืออ่าร่วมกัน retweet ครบ หมื่น retweet
ว้าว
เออซึ่งแบบมันเยอะนะ
เลิศ
เยอะมากจริงๆ เขาเลยตอบแทนในการ launch เลย เอ็ม วี บนจอยักษ์นะ เอ็ม บี เค เลย
โอ
ก็เดี๋ยว้วันนี้พี่มีเป็นอ่าบรรยากาศเก็บตกมาให้ดูว่าเป็นยังไง
อ่าครับผม
เดี๋ยวเราก็ไปดูในบรรยากาศตรงนั้น แล้วก็เดี๋ยวดู เอ็ม วี ตรงนั้นไปพร้อมๆกับทุกคนอีกรอบหนึ่งเลยแล้วกันนะครับผมอืม
ครับ
โอ
อืม้
จอใหญ่มาก
โหจอใหญ่มาก เจ้า
เด็ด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 โอ้
ว้าย
โอ้นี่เป็นอ๋อ
บรรยาก
มีเป็นแฟนมา
โอ้ย
าศ
รอถ่าย
โอ้ยฟินตายเลยอ่ะจอใหญ่มากอ่ะ
เออจอใหญ่มาก แล้วแบบเวลาพี่แบบออกเพลงพอดีเลยนะ
ใช่
เอาจริงๆนอกจากแฟนคลับก็มีคนอื่นที่ผ่านไปผ่านมา
เออก็จะได้
อืม
ได้ดูด้วยเออเหมือนได้ฟังอีกรอบ
เห็น ถ้าเราอยู่อย่างนั้นเราเต้นแล้วนะ
อ่า
ใช่ใช่
เราก็อาจจะยืนโยกๆตรงนั้น
เพราะว่าเอ็ม บี เค มันคือที่ของเด็กครบ
ใช่
ใช่มันคือศูนย์รวมอ่ะ
ส่วนรวม
เนี่ยแล้วรถรถติดอ่ะมองจอได้สบายๆเออ
เออเปิดจอมาเฮ้ย อะไรอ่ะ
คนก็
อุ้ยใครวะหล่อจัง
เออ ใครวะ
คนก็จะดูไงว่าแบบว่าอุ้ยเขาดูอะไรกัน
มาดู
อือฮึ
อะไรเงี้ยเออ
รายการ จอมันยักษ์มากเลยเนาะเอาจริงๆนะเนี่ย
อืม
แล้วพอไปอยู่ตรงนั้นจริงน่าจะแบบว่าเริ่มเทิม
เออเริ่มเทิมเลยอ่ะ
แหมเต้นในร้านซักผ้า
เด็ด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 
เอ้ย
ตรงนี้มันจะมีนี่ด้วยป่ะสถานีตำรวจใช่ป่ะ
อ่าใช่
คุณตำรวจอาจจะออกมาโยกด้วยก็ได้
ใช่ใช่ใช่ เป็นป้อมเป็นป้อม
เป็นป้อม
เขาก็อาจจะดูอยู่ในป้อมก็ได้นะ
เอออยู่ในป้อมก็ได้เนาะ
เพลงนี้ต้องมี challenge แน่เลยเพราะว่าท่าเต้นมันแบบว่าจำง่าย
ใช่มันจำง่ายอ่ะมันจะมีแน่ๆเลย
ใช่ใช่
ชอบเสียงของแบ็คยอนจัง
ๆอืมน่า
อืม
เสียงเพราะ
คือแบบเราดูแล้วก็ว้าวความหน้าเด็กของเขาอะ
อืม
เด็กเด็ก
รวมตัวเต้นทั้งนั้น
จริงๆแบ็คยอนนี่เป็นพี่ใหญ่เลยนะของวง
ใช่
รวมรวมเมนอะบอกเลย
เออแต่เป็นโรเมนไง เฮ้ยแต่ฉันขับรถอยู่แล้วแบบไฟเขียวฉันไม่ไปได้ป่ะ
โดนชนเปล่า
ไม่ได้ ฉันจะรอดู
แล้วจอดดู
เออจอดดู
ไป อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เนี่ยแค่นี้ก็เต้นตามได้ละเออ
เติร์ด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 
โอ้ย
เติร์ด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 
กูจะกระโดดเยอะขาเยอะมาก
Come on now
เวลาฟังเพลงนี้คิดถึงน้องแทบตลอดเลย
เออ
ชอบแบบกระตุก
เออ
พอปพอปเลยอะ
มันเป็นกิมมิคของเขาอะเนาะ
เออ เออลูคัสเท่มากเลยอันเนี้ยเออ
ลูคัสอืม
ฉันก็ยังว้าวกับกับฉากนี้อยู่ดิ
เออชอบชอบซีนนี้
สวย
สวย
มาก
เป็น ซี จี ที่สวย
ใช่ เราคิดภาพถ้าเกิดว่าฉายตอนกลางคืนแล้ว บี เค ข้างหลังจุดพลุ
เนาะ
อืมโอ้โหสวยสวยมาก
<laughs> สวยมาก
เติร์ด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 
เอ้า
เติร์ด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  เติร์ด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 
ปุ้ง ช่องเว็บ บีซีเอ
Do like we do
เออ
อ
Do like do
สักเทสักเท อ่านี่เป็นบรรยากาศ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ที่มาสนุกกันสนุกนะแต่ดูแล้ว
ที่มาสนุกกัน
สนุกสนุก
สนุกจริง และนี่คือพลัง ของทุกคน
ของทุกคน
yeah
ว้
อ๋อของการ retweet
อันนี้
า
ไงโค้ชทวิตอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็เหมือนเป็นโปรเจกต์หนึ่งอะเนาะเหมือนของ
อืม
อืม
แฟนๆเนาะ
ใช่
ที่ทำให้อะไรอย่างเงี้ย
มีทวิตใครบ้างเนี่ย
เออเยอะหมดเลย
โอ้ถ้าทวิตใครได้เอามาขึ้นเนี่ยโอ้โห
เออ
กินเลยอ่ะ
จริงกินเลยนะ แต่ทุกคนเนี่ยก็แบบมีความหมายหมดอะเนาะทุกๆทวิตอะ
อ่า
ใช่ เป็นทุกๆกำลังใจ
เพราะทุกคนทำให้มีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้น
เออใช่ ใช่
ตึ๊ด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 
โหแล้วแบบนี่ขึ้นครบเลยปะเนี่ยหนึ่งหมื่นนั้นนะ
บ้า
หล่อกันทุก
เรากันทุกคน
หลักกันทุกคนจริง
คน
เลย
ค่ะ
<laughs> อันนี้ไม่เถียง
ไม่เถียง Enjoy your life
Your life
สนุกกับชีวิตอืม
<laughs> นับถอยหลัง คิดถึงมากเจ้าพวก SuperM
จะพวกซุปเอ็ม <laughs> น่ารัก
<laughs> โห มาร์กหล่อมากแง
เนี่ยก็จะก็จะหวีดเบนกันไป
่ อ่า
ก็มีไปกันไป
อ่าฮะ
คือนับวันรอทุกวันตื่นเต้นแล้ว
เนี่ยวันนี้มาแล้ว
ว้าวันที่ดี
เอาไปถ่ายตรงสยามสแควร์ด้วย
สยามสแควร์
We do mission one
Complete
complete
เตรียมมัน กันต่อ
ใน mission
ใน mission ถัด
mission ถัดไป
ถัดไป
ไปอ๋อ
อ่า
อ๋อ มีถัดไปด้วยหรอ
See you at the next
See you at the next mission
Next mission File
mission
อ่า
more อ่า
อ่า Facebook
ติดตาม
Twitter Instagram
Twitter ไอ จี และไลน์ Prudential ไทย
อ่า นั่นก็คือบรรยากาศ
อืม ครับผม
ใช่
ที่ณห้าง เอ็ม บี เค
อืม
ที่มีการเอาทางด้านของ เอ็ม วี ก็คือไป launch บนจอยักษ์หน้า เอ็ม บีเค เลยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นพลังของแฟนคลับทุกคนแหละ
อืม
ใช่
ครับผม
ที่ช่วยกัน retweet ให้ครบ หนึ่งหมื่น นะครับผมแล้วก็เขาเลยตอบแทนให้นี่ซึ่งเป็น
เป็นเซอร์ไพรส์ครับผม
เป็นจอใหญ่ไปเลยอืม
เซอร์ไพรส์ เออหลายๆคนก็จะได้เห็น
ใช่
ว่าแบบอ่ะหนุ่มๆก็คือแบบมาเต้นนะอารมณ์ง่ายๆเหมือนเต้นกลางใจเมืองให้ทุกคนได้
อืม
อ่
ดูเลย
ใช่
า
ให้ทุกคนได้แบบโยกตามโยกตาม
ไม่ใช่แค่แฟนคลับเท่านั้นที่จะได้ดู นอกนอกจากคนทั่วไปก็จะได้ดูด้วย
อ่าใช่
ใช่
และที่สำคัญเขาบอกแล้ว mission นี้ complete แล้วอ่า
อืม
อ่า แล้วมี
แต่ mission ถัดไปจะมีอีก
the next mission อ่า
อ่าจะเป็น mission อะไรเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับผม
นั่นน่ะสิ
โอเค แต่นี้จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction เอ็ม วี เพลง We Do จากหนุ่มๆ SuperM นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับพบกันใหม่อีกทีหนึ่งกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผม วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ